ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย ที่เรามองเห็นอยู่ด้านหน้าธารานี่เองนะฮะที่แปลงนี้สองไร่เต็ม พื้นที่ตำบลดงบัง อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี พื้นที่ตรงนี้ห่างจากถนนสุวรรณสอนประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ถนนเข้ามา เป็นถนนลาดยาง ด้านหน้านี้ติดถนนลาดยางเลยนะฮะ การเดินทางเข้าออกสะดวก ไฟฟ้ามีนะฮะ ตรงนี้ อันนี้ธารายืนอยู่ท้ายแปลงนะฮะ แปลงข้างเคียงก็ ทำนากันเป็นส่วนใหญ่นะครับตรงนี้ อันนี้ท้ายแปลงแล้วอันนี้แนวเขตนะฮะ เสาแนวเขตแล้วก็ มาฝั่งนี้ ปึ๊บ นี่ ที่ตรงนี้ปรับระดับพื้นที่เรียบร้อยนะฮะ ถมเรียบร้อย นะสามารถมาพัฒนา สร้างบ้านได้เลยนะฮะแล้วก็ทำสวนทำ บ่อทำอะไรเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะฮะได้หมดเลยนะฮะขุดบ่อ แล้วแต่ วัตถุประสงค์ของของท่านนะครับที่ ที่ สนใจในพื้นที่แปลงเล็กๆแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับแนวเขต นี่แนวเขตแล้วก็ เนี่ยฝั่งนี้ก็มองเห็นแล้วครับเพื่อนบ้านนะ ทำบ้านสวนนี้สบายเลยนะฮะแปลงนี้ ทำบ้านสวนนี้โอเคเลยนะฮะ ขออภัยครับกล้อง กล้องมันสั่นๆหน่อยหนึ่งนะฮะ ถมด้วยลูกรัง เต็มแปลงเลยนะฮะด้านหน้าจะแคบนะฮะข้างหลังนี้จะเป็น กว้างๆออกเป็นลักษณะถุงเงินนะครับ ตามรูปโฉนด โฉนดนสสี่จนะคุดแดง โอนได้เลยนะครับ ตรงนี้ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะ จากตรงนี้ไปสี่แยกประจันตคามประมาณสิบกิโลเมตรนะฮะ ราคา แปดแสนห้าหมื่น ยกแปลงนะครับ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นตรงนี้ ราคานี้ก็ คุยกับเจ้าของเขาได้นะ คุยกับเจ้าของเขาได้เลยแปลงนี้นะฮะ แล้วก็ ข้างเคียงก็ทำสวนทำนา สวนมะเขือ ครับทำที่พักอาศัยได้สบายเลยนะแปลงเล็กแปลงนี้ เดี๋ยวธาราพามาดู แปลงข้างเคียงที่เขาปลูกมะเขือ ปลูกถั่วนะฮะ นะครับแปลงข้างเคียง ที่เขาขุดบ่อ เก็บน้ำไว้ใช้นะฮะ นี่เป็นลักษณะบ่อข้างเคียงนะครับแปลงข้างเคียงแปลงนี้ นะครับเขาเอาเก็บน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งนะ เลี้ยงปลาได้ เนื้อที่ใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้ ของเรานี่ถมเรียบร้อยเลย มาท่านใดสนใจก็มาพัฒนาปลูกสิ่งปลูกสร้างปลูกต้นมงต้นไม้ปลูกอะไรได้เลยนะครับแปลงนี้ อยู่ใกล้ชุมชนนะฮะ นะครับด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ เกือบ ยี่สิบ ยี่สิบเมตรน่าจะได้นะ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นทาง ที่เข้าออกนะฮะไปถนนสุวรรณศรแล้วก็ไปโหรัตได้ไปหลายทางได้หลายทางนะฮะตรงนี้ แล้วก็ ทางกว้างประมาณหกเมตรนะ ด้านหน้าตรงนี้นะครับเดินทางเข้าออกสะดวกไฟฟ้าก็มีนี่ครับ ครับสำหรับวันนี้นั้นธาราสหประจีนนะครับพาเข้าชมแปลงสองไร่นะครับราคา แปดแสนห้าหมื่น ราคายกแปลงนะครับตรงนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับท่านใดสนใจติดต่อธาราสหประจีนเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หกนะฮะ แปลงนี้ถมเรียบร้อย เมื่อก่อนนี้เป็นบ่อนะด้านด้านหลังแต่เขาเอาลูกรังมาถมอัดแน่นลงไปนะ จากที่ดูตาม จี พี เอส นะฮะ ตรงนี้แล้วก็ปรับระดับขึ้นมา ด้านนี้นะฮะ ก็ลองแวะมาชมได้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กอยู่นะ วันนี้ธาราสหประจีนพาเข้าชมแปลงสองไร่ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสหประจีนขอขอบพระคุณครับ